บรรยากาศพี่น้องคะ ทะเลสวยทุกวันนะคะเพื่อนๆ วันนี้สายแล้วค่ะเจ็ดโมงกว่าแล้วคนก็เยอะแล้วนะคะนะคะ คนเยอะมากวันนี้ยามเช้านะคะเช้าวันพุธค่ะ คนเยอะจ้าวันนี้คนเยอะ เยอะมากเลยเห็นปะ ลอยล่อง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 อยู่นั่นนะ ว้าว เล่นน้ำกันสนุกเลยค่ะมาเล่น ทะเลสวยๆสดชื่นสดชื่นเย็นลมเย็นเย็นเย็นพี่น้องค่ะ แดดก็ออกแล้วค่ะ มาชมตะวันสวยๆด้วยนะคะ ดูน้ำทะเลนะคะ สดชื่นไหม บรรยากาศพี่น้องคะ บรรยากาศพี่น้องคะ โอ้อันนี้เป็นคลิปยาวแล้วขอบคุณในการรับชมคลิปนะคะเพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆค่ะ ลมเย็นเย็นพี่น้องคะ เกือบจะสองโมงเช้าแล้วนะคะ คนเยอะจ้าวันนี้คนเยอะสวย สดชื่นไหมคะ ว้าว สวย สดชื่นไหมคะ ตะวันบังต้นไม้ นะคะ ตะวันบังต้นไม้ นะคะ ลงน้ำกันไหม <laughs> ลงเล่นน้ำกันไหมคะมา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  อ้าวคนเยอะเลย ตะวันบังต้นไม้ นะคะ แดดก็ออกแล้วค่ะ มาชมตะวันสวยๆด้วยนะคะ เที่ยวทะเลกันไหม จะไปก็รีบมา <laughs> นี่อยู่ตรงนี้คนเยอะสวย อืม สดชื่นไหมคะ ท่านขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะ มาเที่ยวทะเลกันค่ะ ข้างหน้าค่ะ อ่าค่ะ คนเยอะวันนี้คนเยอะจัง วันนี้คนเล่นน้ำหลายแท้ เดี๋ยวจะซูมให้นิดหน่อย ซูมได้ป่ะพี่น้องเดี๋ยวเลย ได้วันนี้คนเล่นน้ำหลายแท้ เดี๋ยวจะซูมให้นิดหน่อย ซูมได้ป่ะพี่น้องเดี๋ยวเลย ได้สวย อืม สดชื่นไหมคะ วันนี้คนเล่นน้ำหลายแท้ เดี๋ยวจะซูมให้นิดหน่อย ซูมได้ป่ะพี่น้องเดี๋ยวเลย ได้ทะเลสวยทุกวันนะคะเพื่อนๆ วันนี้สายแล้วค่ะเจ็ดโมงกว่าแล้วคนก็เยอะแล้วนะคะ ดูน้ำทะเลนะคะ สดชื่นไหม ว้าว เยอะมากเลยเห็นปะ ลอยล่อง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 อยู่นั่นนะ ว้าว เล่นน้ำกันสนุกเลยค่ะมาเล่น ทะเลสวยๆสดชื่นสดชื่นเย็นลมเย็นเย็นเย็นพี่น้องค่ะ เยอะมากเลยเห็นปะ ลอยล่อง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 อยู่นั่นนะ ว้าว เล่นน้ำกันสนุกเลยค่ะมาเล่นสวย อืม สดชื่นไหมคะ ดูน้ำทะเลนะคะ สดชื่นไหม เยอะนะคะ ตะวันบังต้นไม้ นะคะ ตะวันบังต้นไม้ น้ำน้ำกันพี่น้อง เย็นดีแท้ๆเย็นสวยสวยบ้านเฮาเอิ้นเย็นสวยสวยเย็นสบายสบายนะคะ อ่า เย็นบ่พี่น้องเย็นสบายบ่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะกลับไปชมชมบรรยากาศรอบๆค่ะ ลมเย็นเย็นพี่น้องค่ะ ค่ะ เกือบจะสองโมงเช้าแล้วนะคะ คนเยอะจ้าวันนี้คนเยอะ ตะวันบังต้นไม้ นะคะ คนเยอะจ้าวันนี้คนเยอะ บรรยากาศพี่น้องคะ อลุยน้ำทะเลนะคะ สดชื่นไหม สวัสดีวันพุธจ้าเพื่อนๆยายนาบีนะคะ พามาชมทะเลอีกแล้ววันนี้ เยอะนะคะ ข้างหน้านะคะ อ่าค่ะ คนเยอะวันนี้คนเยอะจัง สวย อืม สดชื่นไหมคะ คนเยอะจ้าวันนี้คนเยอะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะ มาเที่ยวทะเลกันค่ะ ลงน้ำกันไหม <laughs> ลงเล่นน้ำกันไหมคะมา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  อ่า ว้าวคนเยอะเลย โอ้อันนี้เป็นคลิปยาวแล้ว ขอบคุณในการรับชมคลิปนะคะเพื่อนๆน้ำน้ำกันพี่น้อง เย็นดีแท้ๆเย็นสวยสวยบ้านเฮาเอิ้นเย็นสวยสวยเย็นสบายสบายนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะ มาเที่ยวทะเลกันค่ะ ทะเลสวยทุกวันนะคะเพื่อนๆ วันนี้สายแล้วค่ะเจ็ดโมงกว่าแล้วคนก็เยอะแล้วนะคะ บรรยากาศพี่น้องคะ สวย อืม สดชื่นไหมคะ ลงน้ำกันไหม <laughs> ลงเล่นน้ำกันไหมคะ มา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  ว้าว คนเยอะเลย วันนี้คนเล่นน้ำหลายแท้ เดี๋ยวจะซูมให้นิดหน่อย ซูมได้ป่ะพี่น้องเดี๋ยวเร็ว ได้ท่านขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะ มาเที่ยวทะเลกันค่ะ ชมบรรยากาศรอบๆค่ะ ลมเย็นเย็นพี่น้องค่ะ เกือบจะสองโมงเช้าแล้วนะคะ สวัสดีวันพุธจ้า เพื่อนๆ ยายนาบีนะคะ พามาชมทะเลอีกแล้ว